สวัสดี สวัสดีค่ะ นี่เวลาประมาณสิบสิบเท่าไหร่วะ น่าจะประมาณสี่ห้าโมง <laughs> ลืมดูนาฬิกาดูนาฬิกาแป๊บ พี่น้องจ้า วันนี้แป๊บนะ โอ้ย อ๋อ สี่โมงกว่า พอดีวันนี้วันศุกร์นะทุกคนเลิกงานแล้วก็กลับมาอาบน้ำอาบท่า อันสืบเนื่องมาจากว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดยายเพน วันนี้ก็เลยให้คิวยายเพนคิวแรก ไปไหน ตอนนี้กำลังจะ <laughs> เดิน เดินผ่านสวนเดินจากบ้านนะคะ เดินจะไปเก็บ <laughs> จะไปเก็บเงินร้านนวด <laughs> จะเก็บเงินร้านนวดก็เลยสี่โมงครึ่งอากาศยังดีอยู่เลยค่ะ แต่หนาวไม่หนาวประมาณสิบห้าองศา ประมาณสิบห้าองศานะคะ เนี่ยเดิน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 อันนี้คือส่วนหนึ่งของออสโลนะคะบ้านโหจะอยู่ใกล้กับสวนตรงนี้นะคะ สวนตรงนี้เขา โซเฟียนไบพาเคน นี่คือโบสถ์โบสถ์ โซเฟียนไบพาเคนสวนตรงนี้เขาบางทีเขาชอบมีคอนเสิร์ตอะ ส่วนถ้า เดินลงไปทางต้นไม้ใหญ่ทางนี้นะตรงไปเรื่อยๆ ก็จะไปทะลุบ้านน้องยีน แต่โหมาทางสวนนี้เพราะว่า เออ ไป เก็บเงินน้องร้านนวดอยู่แถวไม่ไกลจากนี้อะค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศสี่โมงกว่านะคะมันมีแดดแต่ว่ามันหนาวบ้างเล็กน้อยสิบห้าสิบหกถือว่า หนาวกำลังพอดีพอดี เราก่อนออกจากบ้านนะคะเราก็จะจะนี่นี่ดูเห็นไหมคะทุกคนคะเนี่ยใบไม้มันจะสีส้มเรียวสีส้มสีแดง สีเหลืองเพื่อที่รอการร่วงอะค่ะ ตอนนี้คือฤดูใบไม้ร่วงย่างเข้ามาแล้วนะคะ อากาศมันเริ่มลดลงเรื่อยๆเริ่มหนาวเรื่อยๆนะคะถ้าทุกคนได้ยินจะได้ยินเสียงดนตรี หลายหลายคนเดี๋ยวไปข้ามฝั่งโน้นให้ก็ได้จะได้เห็นชัด หลายหลายคนก็จะมี กิจกรรมอ่ะ มี activity ตามสวนต่างๆเดี๋ยวให้ดูนะคะเนี่ยอย่างกลุ่มนี้เขาก็เล่นปิงปองกันเนี่ยค่ะ เล่นปิงปองร้องเพลง เนี่ยค่ะ ชีวิตคนเมืองหลวงก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ บางกลุ่มก็ ไปออกดื่มออกกินกันอย่างเช่นดิฉันเป็นต้น <laughs> ตรงนั้นคืออะไรตรงตู้ตรงนี้ก็คือเป็นห้องน้ำอะค่ะห้องน้ำสาธารณะแต่ไม่สาธารณะนะคะคุณต้องมีตังค์นะคะต้องมีบัตรประโยชน์ ต้องมีบัตรประหยอดเงินประมาณห้าโคนค่ะส่วนตรงนี้ก็คือถ้าจำไม่ผิดตรงนี้คือโรงงานช็อกโกแลตนะคะที่เป็นเสาโป่งๆนู่นนะคะ ส่วนเสานี้ก็คือเป็นเสาเตาผิงธรรมดาธรรมดาธรรมดา นะ เออ เนี่ยค่ะ park ก็จะน่าอยู่มาก อยู่แถวบ้านดิฉันเอง ถ้าคุณโชคดีก็จะมีคนมานอนแดดที่ก็ไม่มีใครมานอนอาบแดดหรอกค่ะวันนี้ เพราะว่ามีแดดก็จริงแต่ว่าอากาศมันไม่ได้ร้อนไง อากาศมันติดห้องข้างหนาวเนี่ยค่ะ บางคนก็จะพาน้องหมามาจุงติ้งจุงติ้ง เห็นน้องหมาไหมคะ เห็นไหมบางคนก็เอาหมามาเดินเล่น หมามาเล่นในสวนรับแสงแดดกัน ส่วนดิฉันวันศุกร์นี่ก็คือวันวันศุกร์คือสุขของดิฉันจริงๆค่ะ วันศุกร์เป็นวันที่มีความสุขมากเลย เพราะว่าทำงานเยอะอะ <laughs> แต่ก่อนทำงานเยอะไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้ทำงานเยอะนี่คือก็เกี่ยงละ ก็ไม่ได้อยากทำงานเยอะ เอาแค่พอสบายๆ แล้วบังเอิญได้ ได้ทำงานที่ที่ตัวเองชอบด้วย ปกติผมจะทำงานแค่สองสามวันต่ออาทิตย์อะ ตอนนี้เลยทำห้าวัน ร่างกายไหวเพราะใจมันรัก คู่นี้น่ารักมากเลยคนกับหมาคู่นี้นะ สาวน้อยเล่นกับหมาน่ารักมากเลยอะทุกคนเห็นไหมคะ นี่เฟี้ยงเฟี้ยงเฟี้ยง หมาวิ่ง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 ไปคาบ คาบแล้วเอาไม้เจ้านาย ไปไหนแล้วลูก นั่นนั่น นั่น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  น่ารักอ่ะ เห็นนะ ฉลาดมันหมาไทยเลยนะเธอ นี่ค่ะใบไม้มันก็จะค่อยๆร่วงเห็นไหมคะทุกคน นี่ค่ะใบไม้เริ่มร่วงแล้ว นะคะ ฤดูใบไม้ร่วง มาแล้ว ส่วนกลุ่มโน้นก็ไปสุมหัวทำอะไรกันเนาะ ส่วนเจ๊โหไปไหน เจ๊โหไปเอ่อทำธุระเก็บเงิน เก็บเงินเสร็จ ก็จะไปหาเพื่อนเพนเพราะเมื่อวานมันเกิดยายเพน วันนี้ก็เลยว่าจะไปเลี้ยงยายเพนสักหน่อย แต่ตอนนี้นางกำลังนั่งดื่มกับเพื่อนอยู่ที่ sport bar ตรง เอ่อออสโลเอส ออสโล stasjon ก็คือ นั่งกับเพื่อนสถานีรถไฟ กลุ่มนี้ก็น่ารักเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยพวกหนุ่มๆก็นั่งดื่มกัน นะคะ ในวันที่มีแดดนะคะ ไม่ว่าจะ แดดร้อนหรือแดดหนาว เราจะโหยกันมากเลยค่ะ โหยหาแดด นี่น้องหมาอีกแล้วเห็นไหมคะ คนนี้ก็คือเอาหมาไปทำงานด้วย ที่ทำงานโหก็อนุญาตให้เอาหมาไปทำงานนะคะ แต่ไม่อนุญาตให้อยู่ในครัว ส่วนอันนี้ก็คือผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่กินเงินเกษียณอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมานั่งดื่มนั่งกินกัน แล้วประมาณสามทุ่มก็กลับไปแช่ฟอร์มาลินต่อ แต่ที่เราหยอกหยอกกันนะนะฮะ ก็คือออกมากัน พวกคน กรมกุลเกษียณเนี่ยเขาจะดื่มกันตั้งแต่เที่ยง ขอบคุณค่ะ ตั้งแต่เที่ยง พอประมาณสามทุ่มนี้เราก็เป็นเรื่องราวหยอกกันเนี่ยว่าสามทุ่มคงกลับไปแช่ฟอร์มาลีนอะไรเงี้ยก็ก็ขำๆกันนะคะ ไม่ได้ว่าซีเรียสอะไร แต่เป็นประโยคที่หยอกล้อกันในกลุ่มพวกเรา ส่วนพวกสาวๆแบบพวกเราอย่างพวกน้องๆทำร้านนวดก็สี่ทุ่มเขาถึงจะออกก็ปิดร้านก่อน ส่วนพวกเรา เลิกบ่ายสองก็สี่โมงก็ออก ใครออกก่อนเมาก่อนกลับก่อน แล้วใครแก่ก็ทนไม่ทนก็ คาราโอเกะปิดตีสาม เราก็เที่ยวได้หลายที่นะคะ มันก็เป็นความสุขของคนเมืองหลวงนะคะ มันออสโลไม่เคย ไม่เคยเงียบไม่เคยเหงา แต่สงบแต่จะว่าสงบก็ไม่ใช่เมื่อสองวันก่อนก็มีระเบิด ที่ไม่ไกลจากตรงเนี้ยค่ะ ร้องทำไม <laughs> ยังก็รู้เรื่องว่าฉันบอกร้องทำไมอีแม่ก็หัวเราะ ถ้าเดินไปตรงนั้นก็ตรงไปเรื่อยๆตรงนั้นก็เลี้ยวซ้ายหน่อยก็เป็นบ้านยีนแล้วค่ะ บ้านยีนน่าอยู่มากอยู่ติดริมน้ำอะค่ะ น้ำกลางกรุงออสโลเลย บ้านยีนอยู่ในกลุ่มในชุมชนมากๆเลย นะคะ ส่วนบ้านโหนี่ สมัยก่อนนี่จะเป็นชุมนุมชน เดี๋ยวนี้มัน เดี๋ยวนี้มันไม่ popular เหมือนสมัยก่อนแล้วถนนสายที่โหอยู่อะ แต่ถนนบ้านยีนนี่ก็คือเป็น เขาเรียกอะไรที่ ที่ทานอาหารเย็นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน นะคะ ลงคลิปให้ดู ว่ามีแดดอยู่ตรงนู้น บ้านเห็นบ้านช่องห้องหอ ของคนที่นี่ เขาอยู่กันยังไงเนี่ยค่ะ สวยไหมคะ ข้อดีของเมืองนอกคืออะไรคุณรู้ไหมว่าอย่างตึกเนี้ย ไม่สวย คิดว่าอีกไม่นานต้องมีโปรแกรมที่เขาต้องทาสีตึกใหม่ นะคะคอมมูนไม่ยอม เพียงแต่ว่าบางที ตึกมันสภาพกี่กงกี่ปี ก็ว่ากันไปเออ นะคะ ส่วนใหญ่แล้วตึกกลางเมืองนี่จะสวยๆกัน อากาศดีค่ะวันนี้อากาศดีมากเลยอ่ะ อากาศดีจนวันศุกร์นี่คือวันศุกร์สำราญของดิฉันเลยค่ะ ถึงใครต่อใคร บอกว่าทำไมไม่ไลฟ์สดนี่ไม่ได้นั่งอยู่กับบ้านค่ะ แต่ละตะแต่ได้ตลอดค่ะเพื่อนเยอะค่ะ เพื่อนเยอะ เพื่อนชวนตลอด ไม่ได้มาหมกมุ่นกับ การไลฟ์สดด่าใคร <laughs> อันนี้ก็ โว อันนี้ก็รถส่งอาหาร เก๋ไก่ ทุกคนเดี๋ยวโหให้ดูอะไรอย่างหนึ่งนะ ไม่ใช่ดูเท้าเด็กวัยรุ่นพวกนี้นะ ให้ดูป้ายตรงนี้ ทุกคนเห็นป้าย ที่อยู่ที่พื้นไหมตะกี้ป้ายเดี๋ยวถ้าชัดๆเดี๋ยวจะถ่ายชัดดู จะเล่าให้ฟังก่อน ว่าป้ายเอ่อแผ่นทองเหลืองที่อยู่ที่พื้นนั่นคืออะไร คือสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นะคะ รู้สึกว่าพวกยิว ที่ถูกจองจำที่ถูกฆ่าตายอ่ะ หรือตายในผืนแผ่นดินนี้ เขาสลักชื่อไว้ให้เป็นเกียรติค่ะ นะคะสลักชื่อไว้ให้เป็นเกียรติว่า เอ่อในช่วงสงครามโลกมีนักโทษหรือมี เอ่อ ใครถูกจองจำถูกคุมขังอยู่ที่ไหน แล้วก็เสียชีวิตตรงจุดไหน เพราะนั้นไม่ใช่ว่าเฉพาะนอร์เวย์นะคะ ถ้าจำไม่ผิด รู้สึกว่า จะทั่วยุโรปเลยค่ะ ทั่วยุโรปนะคะ เขาจะสลักชื่อ ไว้ที่พื้นณที่จุดตรงนั้น ที่เขาถูกจองจำหรือเสียชีวิตนะคะ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าที่นอร์เวย์เวลาเขา เวลาเขาเราเรามาใหม่ๆอะค่ะเขาก็จะสอนถึงขนบธรรมเนียมประเพณี แล้วก็พวกครู เขาก็ให้ความรู้เรา ตรงนี้ก็เป็น park อีก park หนึ่งนะคะ ตรงนี้คือโบสถ์อีกแล้ว โบสถ์นี้สวยมาก สวยมากได้ยินแต่เสียงระฆัง ส่วนนี้ก็คือโรงเรียน ถ้าทุกคนดูแฮร์รี่พอตเตอร์ มันก็เหมือนกันนะ สไตล์เดียวกัน นี่คือโรงเรียน Grünerløkka skolen เดินไปพูดไปก็มีเหมือนกันนะคะทุกคนคะ นี่ คนเมืองนอกเขาชอบนะ ชอบระบายสี ชอบโน่นชอบนี่ เออ เห็นป้ายรถเมล์ไหมง่ายๆเนาะ ไม่น่าเชื่อว่า อันนี้บ้านเราเรียกฟู้ดแพนด้าปะ ที่นี่คือ Foodora คืออาหารส่งถึงประตู dør แปลว่าประตู อากาศดีมากเลยนะคะทุกคน หนาวไม่หนาวเล็กน้อยค่ะ สิบห้าองศาค่ะ ไอ้พวกขับรถเปิดประทุนอวดอ่ะมันไม่มีแล้วค่ะ อุ้ยตัวนี้ใหญ่มากเลย น่ากิน อืม <laughs> อุ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าอีก โอ้ โอ้ my god the belly too. Hello Hello <laughs> Er det er det gutt eller jente?
Ja, det er jente.
Jente อู้ หู หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า เออ มันกลัวจะไปแย่ ไปแซวพ่อมันมั้งมันเลยเห่า ตัวเมียด้วย ตัวเมียมันก็จะดุเนาะ ตัวผู้มันจะสนินจะใจดีกว่า ใกล้ถึงร้านน้องเขาแล้วอะค่ะ
Kommer på disse tårnene. Så Men fy faen. Etter ei uke, altså, så kjente jeg nesten
อย่างเนี้ย แต่ก่อนตรงนี้ก็เป็นร้านนวด ตอนนี้เขารื้อออกแล้ว อืม ไม่รู้ก็จะทำอะไรต่อ เก้า เอ เนี่ย เนี่ยไอ้ตัวที่แบบไม่ค่อยเรียบร้อย ไม่ค่อยสะอาดก็มีนะออสโลนะ ไม่ใช่มีแต่มุมสวยๆนะทุกคน ไม่ค่อยเรียบร้อยก็มี จะถึงน้ำน้องน้องกันแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนมามอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไปติดรูปเขาอะไรเงี้ย มันก็จะไม่งาม ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว แป๊บนะคะทุกคน กิ่งแป๊บหนึ่ง พี่กิ่งอยู่ไหนวะ ก็กี่นาทีแล้วเอ่ย สิบกว่านาทีแล้ว กันแล้ว พี่ เอา เต็ง เต็งบอกมีที่ นับไปเรียบร้อย นับไปเรียบร้อยเลยพี่ไม่เข้าไปเด้อ เออ พอดีว่าคุยโทรศัพท์อยู่ พี่คุยโทรศัพท์อยู่ ไม่อยากเข้าไป โอ้ยอากาศดีจริง
Jobber du der?
ๆ ไหน Hva tenker du på?
Jeg sier dem.
ฮะ
Vi skal si sorry. Fordi vi og vennene mine har banka på flere ganger, og så vil de.
อ๋อ du skal say sorry. โอเค jeg skal si til dem jeg jobber เด็กน้อยจะมาขอโทษ เดฝ่าดิเด็กน้อยสองคนจะมาขอโทษว่าที่เขามาเที่ยววิ่งบังแกบังแกน่ะ โอเค ได้ ingen problem.